เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดบุ่งกกเรียง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้จัดพิธีบวงสรวงพระพุทธเศรษฐีนวโกฏิครบรอบปีที่ สิบสอง โดยมีนายถาวรบุญวิเศษ เจ้าของบริษัทถาวรอะไหล่เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดเทียนธูปหน้าองค์พระพุทธเศรษฐีนวโกฏิพร้อมด้วยนายศุภผลจริงจิต อุปนายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย นางสาวนภัสสรนันท์บุญเรืองศักดิ์ สรรพากรพื้นที่สาขาเมืองเพชรบูรณ์ และผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก โดยมีพระครูกิติคุณสาร อดีตเจ้าอาวาสวัดวังชมพูเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งการประกอบพิธีดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านบุ่งกกเรียง พร้อมด้วยนายอนุสิทธิ์ปิ่นนางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ที่ได้พร้อมใจกันร่วมจัดทำบายศรีและเครื่องบวงสรวงเพื่อใช้ในการประกอบพิธีดังกล่าว สำหรับประวัติโดยย่อพระพุทธเศรษฐีนวโกฏิตามตำนานของชาวล้านนาได้บันทึกไว้ว่า ในสมัยโบราณสมัยหนึ่งเกิดทุกข์เข็ญ ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง แนะนำให้สร้างพระเศรษฐีนวโกฏิที่ลักษณะมีพระพักตร์ทั้งเก้าแท่นของเศรษฐีชื่อต่างๆขึ้น เพื่อสักการะบูชาแก้เคล็ดในความทุกข์ยากทั้งหลาย และเมื่อสร้างและฉลองสำเร็จก็ปรากฏมีเหตุการณ์อัศจรรย์ คือความทุกข์ยากอดอยากทั้งหลายได้บรรเทาลง และสงบระงับในที่สุด จึงเป็นคติที่เชื่อถือของชาวล้านนา ว่าผู้ใดได้บูชาพระเศรษฐีนวโกฏิแล้ว จะมีสิริมงคลทำมาค้าขึ้น ประสบแต่โชคลาภอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยอานิสงส์แห่งบารมีธรรมของเศรษฐีทั้งเก้าท่าน ซึ่งในระหว่างการทำพิธีสวดน้ำพระพุทธมนต์ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดขึ้น เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่ผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นเมื่อเสร็จพิธีกรรมแล้วก็ได้มีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบอาชีพต่อไป
Audio Jungle. Audio Jungle.